บทที่ 262 กลับ ขอขอบพระคุณประมุขหอเย่มากที่ช่วยพวกเราเอาไว้ ไม่ว่าจะตระกูลไปหรือจะกองทัพอี้เหรินต่างก็จะไม่ลืมบุญคุณของท่านในวันนี้ ในอนาคตหากประมุขหอเย่ขัดสนสิ่งใด ข้าไปซีก็ยินดีที่จะช่วยท่านอย่างสุดความสามารถ ไปซีก็ได้แสดงความขอบคุณเย่เย่ด้วยความจริงใจ แล้วจากนั้นก็ได้พูดเชื้อเชิญเย่เย่ต่อ ในเวลานี้ท่านประมุขหอเย่นั้นได้มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อราชวงศ์ชางหลางเข้าให้แล้ว มันคงจะไม่ดีหากว่าจะอยู่ในเมืองหลวงต่อเท่าหากประมุขหอเย่ไม่รังเกียจพวกเรากองทัพอี้เหรินก็ยินดีเปิดประตูรอรับท่านเสมอ ถึงแม้ว่าไปซีนั้นพอจะเดาได้จากสีหน้าของเย่เย่กับซูเหลียนอยู่ว่าการช่วยเหลือพวกเขาของเย่เย่นั้นเหตุผลหลักๆจะเป็นเพราะซูเหลียนอยู่ที่มาข้องเกี่ยวกับตระกูลไป นอกจากนี้จุดประสงค์ของหวงจิ้งเฟิงกับพรรคพวกนั้นก็คงจะมีเป้าหมายคล้ายๆกับเย่เย่ เย่เย่จึงได้กลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับกองทัพอี้เหรินไปโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ไปซีนั้นก็ยังไม่ยอมแพ้เรื่องที่จะเชิญชวนเย่เย่ อย่างไรเสียมันก็เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเย่เย่นั้นได้เป็นปรปักษ์กับราชวงศ์ซางหลางเข้าให้แล้วไม่ว่าตัวเขานั้นจะมีทัศนคติต่อกองทัพอี้เหรินอย่างไร แต่อย่างน้อยในเวลานี้เย่เย่ก็มีเหตุผลที่จะเข้าร่วมกับกองทัพอี้เหรินแล้ว นอกจากนี้เย่เย่ก็มีความแข็งแกร่งเทียบเคียงกับระดับราชันเทพทั้งที่อายุยังน้อยแน่นอนว่าไปซีนั้นย่อมไม่ยอมปล่อยให้โอกาสดีๆเช่นนี้หลุดลอยไปแน่ แต่ทว่าเย่เย่นั้นกลับไม่ได้มีปัญหาหรือลำบากอะไรอย่างที่ไปซีคาดเอาไว้กลับกันเขาก็ได้หันไปหาไปซีและกล่าว หอใบหยกไม่ได้มีอะไรข้องเกี่ยวกับกองทัพอี้เหรินตั้งแต่ต้นจนจบและในอนาคตก็เหมือนกัน ส่วนเรื่องของราชวงศ์ชางหลางนั้นข้ามีวิธีการจัดการเองได้ ท่านควรที่จะพาคนของท่านรีบหนีออกไปจากที่นี่โดยไวจะดีกว่า ส่วนซูเหลียนอยู่จากนี้ไปจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับตระกูลไปอีก เมื่อได้ยินท่าทีที่แข็งกร้าวของเย่เย่แล้วซูเหลียนอยู่ก็ได้จ้องมองไปที่เขาแต่ก็ไม่ได้กล่าวโต้แย้งอะไร เมื่อได้ยินเช่นนี้แล้วไปซีก็ได้ยิ้มอย่างฝืนๆอย่างช่วยไม่ได้ จากนั้นเขาก็ได้ถอนหายใจแล้วทำมือคารวะให้เย่เย่แล้วกล่าว ถ้าเช่นนั้นแล้วข้าก็จะไม่รบกวนประมุขหอเย่อีก แต่ประตูของกองทัพอี้เหรินนั้นยินดี เปิดรอรับท่านเสมอข้าขอให้ท่านประมุขหอเย่โชคดี หลังจากที่กล่าวจบไปซีก็ได้รีบจากไปพร้อมตระกูลไปและกองทัพอี้เหรินและไม่นานนักก็ได้หายไปจากตรงหน้าของเย่เย่และซูเหลียน อยู่จนกระทั่งถึงตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ตระกูลไปนั้นจะขีดเส้นแบ่งไม่ยุ่งเกี่ยวกับกองทัพอี้เหรินได้อีก ดังนั้นหลังจากที่ได้รับการยินยอมจากสกุลไปแล้วไปซีก็ได้ประกาศทั้งตระกูลไปเข้าร่วมกับกองทัพอี้เหรินอย่างเป็นทางการ และจุดมุ่งหมายของการเดินทางของพวกเขานั้นคือฐานทัพของกองทัพอี้เหรินที่อยู่ห่างไกลสุดเขตแผ่นดินชางหลาง เย่เย่ก็ได้มองไปยังทิศทางที่พวกเขาจากไปและพอจะเดาได้ถึงความคิดของไปซีทำให้ใบหน้าของเขานั้นผ่อนคลายลงมาอย่างมาก แล้วเขาก็ได้หันไปหาซูเหลียนอยู่แล้วกล่าวด้วยเสียงที่อ่อนโยน เจ้าคิดที่จะทำยังไงต่อไป ซูเหลียนอยู่ก็ได้นิ่งเงียบอยู่พักหนึ่ง จากนั้นก็ได้เงยหน้าขึ้นมาแล้ว ถามเย่เย่ หลังจากที่เรื่องนี้จบแล้วเจ้าจะกลับไปที่เมืองหลิงเฉิงไปไหม เย่เย่ก็ได้ผงกหัวแล้วกล่าว ข้าจะไม่นั่งอยู่เฉยๆมองดูหอการค้าใบหยกถูกทำลายโดยพวกหกสำนักใหญ่แน่นอน เมื่อได้ยินเช่นนี้แล้วซูเหลียนอยู่ก็ได้ตัดสินใจและกล่าวกับเย่เย่อย่างจริงจัง ปัญหานี้เกิดขึ้นก็เพราะข้าและข้าก็ไม่มีเหตุผลให้ต้องหนีจากมันถึงแม้ว่าจะไม่มีทางที่จะแก้ไข แต่อย่างน้อยก็ขอให้ข้าได้กลับไป อยู่และตายพร้อมกับพวกเขาที่เมืองหลิงเฉิง เมื่อเห็นแววตาที่หนักแน่นของซูเหลียนอยู่แล้ว เย่เย่ก็ได้ละทิ้งความคิดที่จะเกลี้ยกล่อมนางและผงกหัวให้กับซูเหลียนอยู่ด้วยรอยยิ้ม ถ้าอย่างนั้นก็ร่วมเดินทางไปด้วยกันนะ หลังจากที่ทั้งคู่ตกลงกันได้ก็ได้รีบออกไปจากที่นี่และมุ่งหน้ากลับไปยังหอใบหยกเพื่อบอกลาเสวี่ยออยู่กับลู่จิ้น เย่เย่นั้นตอนแรกตั้งใจที่จะให้เสวี่ยออยู่กับลู่จุ้นนั้นอาศัยอยู่ที่หอใบหยก แต่หลังจากที่พวกเขา ได้ทราบถึงแผนการของเย่เย่แล้วพวกเขาก็คิดที่จะกลับไปที่หลิงเฉิงพร้อมกับพวกเขาด้วย เสวี่ยออยู่นั้นเดิมทีก็มาจากหลิงเฉิงแล้วมาอยู่ที่เมืองหลวง นางจึงได้อยากที่จะกลับไปที่หลิงเฉิงเพื่อที่จะรุ่งหรือจะร่วงไปพร้อมกันกับหอการค้าใบหยกหลังจากที่การเกลี้ยกล่อมของเย่เย่ล้มเหลวแล้วเขาก็ทำได้แค่ยอมตกลงเท่านั้น แต่ก็ไม่คิดว่าลู่จิ้นนั้นจะขอตามไปพร้อมกับพวกเขาด้วยซึ่งทำให้เย่เย่นั้นรู้สึกตกใจ ท่านประมุขหอใบหยกนั้นช่างดีกับข้ามากเท่าหากหอการค้าใบหยกต้องหายไปข้าเองก็คงอยู่ไม่ได้เช่นกันดังนั้นขอให้ข้าได้ร่วมเดินทางไปกับท่านด้วยเถอะ ลู่จิ้นพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังและดวงตาของเขานั้นก็เต็มไปด้วยความตั้งใจ แต่เย่เย่นั้นไม่อาจที่จะเห็นด้วยโดยทันทีได้ ตัวเขาครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งแล้วจากนั้นก็ได้ค่อยๆกล่าวกับลู่จิ้น ลู่จิ้นเจ้ายังจำที่ท่านเหวินชื่อมาที่นี่เมื่อคราวก่อนได้ไหม เขาไม่ได้บอกเจ้าถึงจุดประสงค์การมาของเขาก็จริงแต่จริงๆแล้วเขานั้นไม่อยากให้เจ้านั้นต้องตกมาอยู่ในปัญหา ด้วยซึ่งถ้าเจ้าตามกลับไปที่หลิงเฉิงพร้อมกับพวกเราก็จะมีแต่เพียงต้องตกอยู่ในปัญหามากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นถ้าหากเจ้าต้องการข้าสามารถให้คนพาเจ้าไปหาท่านเหวินชื่อได้และให้เจ้ากลับไปทำงานกับเขาต่อได้ หลังจากที่หวงจิ้งเฟิงได้มาต่อรองกับเย่เย่เมื่อคราวก่อน เขาก็ได้ทิ้งหนทางติดต่อไว้ให้เย่เย่เพื่อที่ทั้งสองฝ่ายจะได้สามารถติดต่อช่วยเหลือกันได้ในอนาคตดังนั้นถึงแม้ว่าเย่เย่นั้นจะไม่ทราบว่าหวงจิ้งเฟิงกับพรรคพวกนั้นอยู่ที่ไหนแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากนักกับการที่จะพาลู่ ลุ้นไปหาหวงจิ้งเฟิง อย่างไรก็ตามหลังจากที่ได้ยินข้อเสนอของเย่เย่แล้ว ลู่จิ้นกลับปฏิเสธทันทีและมีแววตาประหลาดใจในดวงตาของเขา แต่เขาก็ได้สะบัดหัวแล้วกล่าวกับเย่เย่อย่างหนักแน่น นับตั้งแต่วันที่ลู่จิ้นนี้ได้เข้า ร่วมกับหอใบหยกข้าก็ได้ยินดีที่จะรับใช้ท่านประมุขหอในหอใบหยกไปตลอดชีวิตของข้านอกเสียจากท่านประมุขหอจะไล่ข้าแล้วลู่จิ้นจะไม่มีวันทรยศท่านและหนีไปเด็ดขาด นี่คือสิ่งที่ท่านเจ้าพระยาสอนข้ามาตั้งแต่ยังเด็ก สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ข้าควรจะกระทำคือการอยู่ที่หอใบหยก และตอบแทนพระคุณท่านประมุขหอข้าเชื่อว่าท่านเหวินชื่อจะต้องเห็นด้วยกับการตัดสินใจของข้าเป็นแน่ ลู่จิ้นกล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงจังและดวงตาที่หนักแน่น เย่เย่ก็ได้เลิกที่จะเกลี้ยกล่อมเขาอีกคนและบอกให้ลู่จิ้นทำการปิดหอใบหยกแล้วจากนั้นก็ได้พาพวกเขากลับไปที่เมืองหลิงเฉิงด้วย ในเวลานี้ที่เมืองหลิงเฉิงนั้นได้ห่างไกลจากความรุ่งเรืองก่อนหน้านี้ นักภายใต้แรงกดดันของ6สำนักใหญ่บนถนนมีผู้คนอยู่แค่โรงเรงนอกจากเหล่าศิษย์ของหอการค้าใบหยกและขุมอำนาจในหลิงเฉิงแล้ว ก็ยากที่จะเห็นรถม้าและคนเดินเท่าที่มาจากต่างเมือง ถึงแม้ว่าเฉินเซียนที่บรรลุขึ้นมาอยู่ในระดับจอมเทพได้และกลับมาแล้วก็ตามแต่มันก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเหล่าลูกศิษย์ของหอการค้าใบหยกแค่นิดหน่อยเท่านั้น ถั่วซิ่วเจ้าสำนักดาราเที่ยงธรรมนั้นถูกสังหารและข่าวเรื่องที่คนของสำนักดาราเที่ยงธรรมนั้นได้มาเข้าร่วมกับหอการค้าใบหยกนั้นก็ได้ทำให้ยินดีมากยิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งช่วยบรรเทาบรรยากาศที่มืดมนให้กับเมืองหลิงเฉิงได้มากแต่ทว่าพอเวลาผ่านไปอันตรายจาก6สำนักใหญ่ก็ได้คืบคลานเข้ามาและบรรยากาศของหอการค้าใบหยกนั้นก็ได้ตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ จะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปอีกไม่ได้แล้ว ไม่อย่างนั้นหอการค้าใบหยกของเราคงได้ล่มสลายไปก่อนที่จะได้เจอกับหกสำนักใหญ่จะมาถึงหลิงเฉิงเสียอีก หลังจากที่ได้ทราบข่าวว่ามีศิษย์คนหนึ่งได้หนีออกไปจากหอการค้าใบหยกอีกแล้วนั้นสวี่ชื่อเจียก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องเรียกประชุมเหล่าผู้ดูแลระดับสูงของหอการค้าใบหยกมาหารือกันเรื่องของการที่จะหยุดยั้งไม่ให้สถานการณ์ต้องย่ำแย่มากไปกว่านี้ แต่ในปัจจุบันพวกเราก็ไม่มีหนทางที่ดีๆแต่อย่างใดที่จะหยุดพวกเขาจากการหนีไปได้แล้วพวกเราจะฝืนในให้พวกเขาอยู่ต่อและรอความตายไปพร้อมกับพวกเราอย่างนั้นเหรอถึงแม้ว่าตู้คู่เหยียนนั้นจะเป็นหนึ่งในยอดฝีมือเพียงไม่กี่คนของหอการค้าใบหยกก็ตามทีแต่ในเวลานี้แม้แต่เขาก็ยังขาดความเชื่อมั่นในหอการค้าใบหยกไปแล้วแล้วเหล่าลูกศิษย์คนอื่นๆก็ไม่ต้องพูดถึงเลย เจิ้งซอวีที่พบว่าพวกเขานั้นต่างก็มีความคิดเห็นที่ต่างกันออกไปแล้วใบหน้าของเขาก็แสดงถึงความลำบากใจออกมา ถ้าหากเป็นอย่างเมื่อในอดีตแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเจิ้งซอวีนั้นก็ยังเชื่อมั่นในตัวของเย่เย่แต่ในเวลานี้เย่เย่นั้นได้จากเมืองหลิงเฉิงไป นานมากแล้วแม้ว่าเขาจะสังหารเหยียนซ่งเจ้าสำนักอารามชิงหมิงได้ก็ตามแต่เจิ้งซอวีนั้นยังไม่รู้ว่าเย่เย่นั้นมีพลังยุทธถึงระดับไหนแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นศัตรูที่พวกเขาต้องเผชิญในเวลานี้นั้นก็หาใช่คนจากหอเมคาวิญญาณหรือตระกูลมู่หลงไม่แต่เป็นหกสำนักใหญ่ที่มีอิทธิพล อย่างมากทั่วทั้งแผ่นดินชางหลางความต่างของความแข็งแกร่งระหว่างหอการค้าใบหยกกับหกสำนักใหญ่ก็จะยังต่างกันมากเกินไปอีกด้วยต่อให้ราชันเทพที่ทรงพลังของหกสำนักใหญ่ไม่ลงมือทำอะไรก็ตามแต่ลำพังคนในระดับจอมเทพและเทพอสูรของทั้งหกสำนักใหญ่นั้นก็เพียงพอที่จะทำลายหอการค้าใบหยกได้หลายหนแล้วดังนั้นเจิ้งซี่นั้นจึงไม่รู้ว่าจะโต้แย้งตู้คู่เหยียนเช่นไรดีตอนที่ได้ยินคำพูดนี้ อย่างไรก็ตามสวี่ชื่อเจียเองก็ไม่เห็นด้วยกับตู้คู่เหยียนใบหน้าของเขาก็ได้ปรากฏความโมโหขึ้นมาเขานั้นคิ้วขมวดและกล่าวกับผู้ดูแลอาวุโสในหอการค้าใบหยกหากว่าท่านประธานยังอยู่ที่นี่แล้วหอการค้าใบหยกของเราจะต้องกลับมารุ่งเรืองได้อีกในวันหนึ่งแน่แม้ว่าพวกเราจะผ่านความยากลำบากเพียงใดก็ตามยิ่งไปกว่านั้นนับตั้งแต่ที่มีเหล่าลูกศิษย์มาขอเข้าหอการค้าใบหยกและเสพสุขกับความสะดวกสบายขององค์การเป็นสมาชิกของหอการค้าแล้วพวกเขาก็ควรที่จะเตรียมใจที่จะอยู่หรือตายไปพร้อมกับหอการค้าสิแต่นี่อะไรพวกเขากลับหนีไปเมื่อพบว่าหอการค้านั้นกำลังตกอยู่ในอันตรายช่างอกตัญญูเสียจริงๆคำพูดของเขานั้นทรงพลังมากพอที่จะทำให้สมาชิกอาวุโสคนอื่นไม่กล้าที่จะโต้แย้งอะไรออกมา อย่างที่สวี่ชื่อเจียกล่าวถึงแม้ว่าเหล่าลูกศิษย์ที่แอบหนีไปจากหอการค้าใบหยกนั้นต่างก็มีปัญหาเป็นของตัวเองทั้งนั้นแต่การกระทำของพวกเขานั้นก็ได้ทำให้กำลังใจของหอการค้าใบหยกนั้นต้องสั่นคลอนมากขึ้นไปอีกเท่าหากไม่ใช่เพราะมีเฉินเซียนที่แข็งแกร่งและทรงพลังที่สุดในหอการค้าแล้วก็เกรงว่าคงไม่ใช่แค่เหล่าลูกศิษย์ของหอการค้าใบหยกหรือที่จะหนีไปแต่ยังรวมถึงเหล่าสมาชิกอาวุโสของหอการค้าเองที่จะแอบหนีไปด้วย บรรยากาศในห้องประชุมนั้นก็ได้ตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีบางคนที่กล้าพูดออกมาอย่างง่ายดายเจิ้งซี่ก็ได้หันไปมองที่เฉินเซียนผู้ที่นิ่งเงียบอยู่สักพักใหญ่ๆแล้วหลังจากที่ถอนหายใจออกมาเขาก็ได้ค่อยๆพูดกับเฉินเซียนเฉินเซียนตอนนี้เจ้าคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหอการค้าใบหยกแล้วเจ้าคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง เฉินเซียนที่พบว่าสายตาของทุกคนนั้นได้จับจ้องมาที่เขาแล้วก็ทำให้เขาต้องรู้สึกสั่นกลัวขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ ถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะโชคดีได้บรรลุขึ้นเป็นจอมเทพในขณะที่เขากำลังดวลอยู่กับนิวซิ่วเจ้าสำนักดาราเที่ยงธรรมแล้ว ก็ยังพาคนจากสำนักดาราเที่ยงธรรมมาเข้าร่วมกับหอการค้าใบหยกอีกด้วย แต่เฉิน เซียนนั้นก็ยังไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับการเลื่อนขั้นของเขาในหอใบหยกได้เขานั้นเคยแต่ทำตามคำสั่งของสอวี่ชื่อเจีย เจิ้งซี่และคนอื่นๆมาโดยตลอดและไม่นึกว่าคนเหล่านี้นั้นจะมารอฟังความคิดเห็นของเขา ในเวลานี้สอวี่ชื่อเจีย เจิ้งซอวีและสมาชิกอาวุโสคนอื่นๆในหอการค้า นั้นต่างก็หันมามองที่เขาอย่างกระตือรือร้นทำให้หัวใจของเฉินเซียนนั้นพลันรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมา แต่อย่างไรก็ตามไม่นานนักเขาก็ได้สงบจิตสงบใจลงได้ และได้ค่อยๆ แสดงมุมมองของเขาให้คนอื่นฟังอย่างช้าๆ ผู้อาวุโสที่รักทุกท่านตั้งแต่ที่เราได้รวบรวมดินแดนในภูมิภาคมานี้ ความแข็งแกร่งของหอการค้าใบหยกนั้นก็ได้เพิ่มขึ้นมาหลายเท่าตัว และมีสมาชิกเพิ่มขึ้นตั้งมากมายแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนนั้นจะภักดีต่อหอการค้า เราก็อาศัยโอกาสอันดีนี้ค่อยๆกำจัดสมาชิกบางคนไปและปรับปรุงโครงสร้างในองค์กรครั้งใหญ่เสียใหม่เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบกับกำลังใจของกำลัง กองทัพ หลังจากที่เฉินเซียนกล่าวจบเขาก็รู้สึกผิดกับความคิดของเขาที่ฟังดูอ่อนหัดเกินไป เพราะภายใต้แรงกดดันของทั้ง 6 สำนักใหญ่นี้แม้ว่าสมาชิกหลักๆที่ยังจงรักภักดีกับหอการค้านั้นต่างก็ได้ทำอย่างเต็มที่ที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับหอการค้าใบหยกเพื่อให้หอการค้านั้นสามารถที่จะ ปกป้องตัวเองได้ในยามที่ 6 สำนักใหญ่มาถึงแม้ว่าการปรับปรุงโครงสร้างองค์กรใหม่นั้นจะถูกต้อง แต่ในสถานการณ์เช่นนี้ก็คงไม่มีใครที่กล้าทิ้งคนที่มีไปง่ายๆ ดังนั้นข้อเสนอของเขาเมื่อสักครู่นั้นจึงแทบไม่มีค่าอะไรเลยสอวี่ชื่อเจี้ยนั้นแม้จะคาดหวังกับความคิดของเฉินเซียนอยู่นิดหน่อย แต่ในเวลานี้เขาก็ได้ปรากฏซึ่งความผิดหวังออกมาอย่างช่วยไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ได้โทษอะไรเฉินเซียน เขาแค่รู้สึกเสียใจกับหอการค้าใบหยกกับปัญหาที่หนักหนาเกินไปในครั้งนี้ ซึ่งไม่ว่าพวกเขาจะทำเช่นไรก็ไม่มีท่าว่าจะหลีกเลี่ยงการแพร่กระจายของความหวาดกลัวในครั้งนี้ได้เลย บทที่ 263 การต่อสู้ที่หลิงเฉิง ในขณะที่บรรยากาศในห้องประชุมนั้นกำลังตกอยู่ในความเงียบ และทุกคนก็กำลังท้อแท้อยู่นั่นเอง ก็ได้มีเสียงที่คุ้นเคยดังเข้าหูพวกเขา ในอดีตนั้นพวกเราไม่เคยมีความจำเป็นที่จะต้องตรวจสอบลูกศิษย์ที่มีปัญหาและในเวลานี้ใครที่อยากจะหนีออกไปจากหอการค้าใบหยกก็ปล่อยให้พวกเขาหนีไป ข้าเย่เย่ไม่สนใจลูกศิษย์ที่ไม่ต้องการที่จะร่วมเป็นร่วมตายกับหอการค้าใบหยก แล้วทุกคนก็ได้หันหน้ามาแล้วก็พบเย่เย่ซูเหลียนอยู่กับคนอื่นๆที่เดินตามเข้ามาในห้องประชุมโดยไร้ซึ่งความสิ้นหวังบนใบหน้าของพวกเขา ท่านประธาน ท่านอาจารย์ เย่เย่ในที่สุดท่านก็กลับมา สอวี่ชื่อเจีย เจิ้งซอวีและคนอื่นๆต่างก็พากันยินดีอย่างมาก และในขณะเดียวกันก็ได้ลุกขึ้นยืนแล้วพากันมาต้อนรับเย่เย่ แล้วไฟแห่งความหวังก็ได้ถูกจุดขึ้นในหัวใจของพวกเขาอีกครั้ง เป็นเพราะพวกเขานั้นรู้ถึงนิสัยของเย่เย่ดี ว่าเย่เย่นั้นจะไม่ลงมือทำอะไรที่ตัวเองนั้นไม่มั่นใจและในเวลานี้ตัวเขาก็ได้กลับมาที่หอการค้าใบหยกแล้วและเตรียมที่จะสู้กับ6สำนักใหญ่แล้วอนาคตของหอการค้าใบหยกนั้นไม่จำเป็นที่พวกเขาจะต้องกังวลอีกต่อไป เย่เย่นั้นคิดที่จะปลุกใจทุกคนแต่แล้วเขาก็พลันพบว่าพลังยุทธของเฉินเขียนนั้นเพิ่มมากกว่าแต่ก่อนแล้ว จึงได้มองไปที่เฉินเซียนด้วยความประหลาดใจ เฉินเซียนเจ้าบรรลุถึงขั้นจอมเทพแล้วนี่ ดูเหมือนว่าช่วงที่ผ่านมานี่เจ้าจะขยันไม่น้อยเลยสินะ ถึงแม้ว่าเย่เย่นั้นจะรู้อยู่นานแล้วว่าพัฒนาการของเฉินเซียนนั้น เป็นไปอย่างก้าวกระโดดหลังจากที่ได้ฝึกล้านำดอกบัวสีเลือด แต่ก็ยังรู้สึกประหลาดใจอยู่ดีที่เฉินเซียนนั้นสามารถบรรลุถึงชั้นจอมเทพด้วย ระยะเวลาสั้นๆแค่นี้แล้วใบหน้าของเขาก็ได้แสดงออกถึงความพึงพอใจและเอ่ยปากชมเฉินเซียน เฉินเซียนขอบพระคุณท่านอาจารย์มาก ในเวลานี้หอการค้าใบหยกกำลังเผชิญปัญหา ศิษย์ยินดีที่จะเป็นดาบให้กับท่านอาจารย์ใช้สังหารศัตรูให้หมด เฉินเซียนก็ได้ตอบเย่เย่ด้วยใบหน้าที่ตื่นเต้น และรู้สึกได้ว่าความพยายามที่ผ่านมาของเขาทั้งหมดนั้นมีค่าขึ้นมา เมื่อเขาเห็นว่าเย่เย่นั้นกลับมาที่หอการค้าใบหยกด้วยสีหน้าที่ใจเย็นแล้วเฉินเซียนก็ได้พลันรู้สึกราวกับว่าอันตรายทั้งหมดนั้นไม่สามารถทำอะไรเขาได้และแม้แต่คิดอยากที่จะฉวยโอกาสนี้สังหารหกสำนักใหญ่ให้หอการค้าใบหยกด้วยซ้ำเย่เย่ก็ได้ยิ้มให้เฉินเซียนอย่างอ่อนโยนแล้วจากนั้นก็ได้โบกมือให้เขาแล้วกล่าวจิตวิญญาณของเจ้าช่างน่าชื่นชมนักแต่ในตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลา รีบไปเรียกรวมเหล่าสานุศิษย์มาเพื่อประกาศการตัดสินใจของข้าขอให้พวกเจ้าวางใจได้หอการค้าใบหยกนั้นจะไม่ล่มสลายเพียงเพราะเรามีคนน้อยกว่าแน่เข้าใจแล้วพวกเรารู้ว่าจะต้องทำเช่นไรสวีชื่อเจียที่เห็นว่าเย่เย่นั้นได้ตัดสินใจแน่วแน่แล้วก็ได้เลิกคิดที่จะโน้มน้าวเขาและผงกหัวให้กับเขาเพื่อแสดงให้เห็นว่าเข้าใจแล้วต่อมาเหล่าผู้บริหารระดับสูงของหอการค้าใบหยกก็ได้พากันเรียกรวมเหล่าสมาชิกของหอการค้าใบหยกทั้งหมดให้มารวมกันทันทีและประกาศการตัดสินใจของเย่เย่นั่นคือหลังจากการกำจัดลูกศิษย์ออกไปบางส่วนแล้วเขาก็จะเริ่มเตรียมตัวสำหรับการทำศึกอย่างเต็มรูปแบบและตั้งใจที่จะรับมือกับการรุกรานของหกสำนักใหญ่ ส่วนเย่เย่เองก็ได้แยกไปฝึกวิชาอย่างเงียบๆหลังจากที่ทำการจัดวางอาคมป้องกันจำนวนมากเสร็จแล้วและได้ทำการแลกเหรียญอเนกประสงค์ทั้งหมดที่เขามีให้เป็นยาจิตตั้งมั่นทั้งหมดรวดเดียวและคิดที่จะใช้ฝึกให้ไปถึงจุดสูงสุดของชั้นจอมเทพให้ได้ก่อนที่ศึกตัดสินจากมาถึง ส่วนซูเหลียนอยู่กับเสวี่ยออยู่ก็ได้ช่วยสอวี่ชื่อเจียและคนอื่นๆรักษาระดับกำลังใจและใช้ทรัพยากรทั้งหมดที่หอการค้าใบหยกเพื่อเพิ่มพูน พลังของเหล่าสมาชิกทั้งหมดอย่างสุดความสามารถถึงแม้ว่าพวกนางนั้นจะไม่รู้ว่าเย่เย่นั้นมีแผนอย่างไรที่จะจัดการกับ การรุกรานของหกสำนักใหญ่ก็ตามซึ่งในบรรดาคนในหอการค้าใบหยกนั้นพวกนางนั้นเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวของเย่เย่อย่างแรงกล้าที่สุดแล้วและไม่เคยสงสัยในการตัดสินใจของเย่เย่เลยแม้แต่น้อย ยิ่งไปกว่านั้นต่อให้เย่เย่นั้นทำพลาดไม่ว่าเสวี่ยอหยูหรือซูเหลียนอยู่ต่างก็ไม่รู้สึกเสียใจที่จะไปพร้อมกันกับเย่เย่ด้วยดังนั้นสีหน้าของทั้งคู่นั้นจึงได้สงบนิ่งอยู่ตลอดตั้งแต่ต้นจนจบซึ่งได้ทำให้สมาชิกคนอื่นๆของหอการค้าใบหยกนั้นต่างก็รู้สึกมั่นใจขึ้นมาเช่นกัน หลายสิบวันผ่านไปผู้คนทั้งหมดที่ไม่เกี่ยวข้องในเมืองหลิงเฉิงนั้นได้พากันหนีออกไปจนเกือบหมดแล้วและที่เหลือก็มีแต่เหล่าสานุศิษย์ที่ยินดีที่จะอยู่และตายไปพร้อมกับหอการค้าใบหยก และที่ด้านนอกของเมืองหลิงเฉิงนั้นก็มีเหล่าผู้ชมจากทั่วทั้งแผ่นดินชางหลางได้พากันกระจัดกระจายอยู่ในป่าชานเมืองและต่างก็เฝ้ารอดูศึกที่กำลังจะมาถึง มีบางคนที่เชียร์ฝ่ายหกสำนักใหญ่ในขณะที่มีบางคนที่คาดหวังให้หอการค้าใบหยกตอบโต้กลับแต่ไม่ว่าพวกเขาจะถือหางฝ่ายไหนพวกเขาก็ขอไม่เอาตัวเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการต่อสู้ครั้งใหญ่นี้แน่ ไม่ว่าเหล่าผู้มาเยือนนี้จะใหญ่มาจากไหนแต่พวกเขาก็ไม่กล้าที่จะก้าวเข้ามาใจพื้นที่โล่งนอกป่าเลยด้วยความกลัวว่าพวกเขานั้นอาจจะถูกสังหารโดยคนจากหอการค้าใบหยกเพราะคิดว่าเป็นลูกศิษย์ของหกสำนักใหญ่และดับแดดิ้นได้ ในแผ่นดินชางหลางนั้นไม่ได้มีศึกขนาดใหญ่เช่นนี้มานานมากแล้วนะ ใช่ครั้งก่อนข้าพลาดศึกของอารามชิงหมิงไป คราวนี้ข้าจะไม่ยอมพลาดศึกนี้เด็ดขาด ถ้าหากเย่เย่สามารถพลิกศึกในครั้งนี้ได้ ต่อให้เขาไปที่แผ่นดินว่านหลิงก็คงไม่มีใครไม่รู้จักเขา แต่ข้าคิดว่ามันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก จี้เขียนเหยี่ยอเจ้าสำเปานักยุทธหงเพลิงนั้นไม่ใช่คนที่จัดการได้ง่ายขนาดนั้นหรอก ในขณะที่กำลังรอศึกครั้งนี้ปะทุขึ้นมาอยู่นั้น เหล่าผู้มาเยือนต่างก็พากันแสดงความคิดเห็นของตัวเองออกมา ในเวลานี้ทั่วทุกหนทุกแห่งต่างก็เต็มไปด้วยเหล่ายอดฝีมือที่หาตัวจับได้ยากในแผ่นดินชางหลาง มารวมตัวกันซึ่งแสดงให้เห็นว่าการประกาศศึกของหกสำนักใหญ่นั้นมีอิทธิพลอย่างมากในแผ่นดินชางหลาง ซึ่งจี้เขียนเหยี่ยอเจ้าสำนักยุทธหงเพลิงนั้นก็ไม่ได้ปล่อยให้เขาต้องรอนานนักเมื่อถึงเวลาที่เคยประกาศไว้เขียนเหยี่ยอก็ได้นำเหล่ายอดฝีมือของหกสำนักใหญ่ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าประตูเมืองหลิงเฉิงซึ่งนอกจากจี้เขียนเหยี่ยอกับสี่ราชันเทพที่เหลือแล้วหกสำนักใหญ่ก็ยังส่งจอมเทพมาอีกประมาณ 60-70 คนและเทพอสูรอีกหลายร้อย คนมาร่วมด้วยซึ่งในบรรดานั้นมีคนจากอารามชิงหมิงที่มีรังสีมุ่งร้ายแผ่ออกมามากที่สุดดูเหมือนว่าพวกเขานั้นต้องการที่จะแก้แค้นให้กับเจ้าสำนักของพวกเขาผ่านศึกในครั้งนี้และเป็นการเตือนให้พวกขุมอำนาจ ต่างๆที่หมายตาอารามชิงหมิงเอาไว้ต้องรู้สึกตัวเมื่อเห็นหกสำนักใหญ่ปรากฏตัวออกมาเหล่าลูกศิษย์ของหอการค้าใบหยกที่อยู่ที่ประตูเมืองก็ได้รีบเข้าไปแจ้งข่าวให้คนในระดับสูงของหอการค้าได้ทราบ ตูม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 สอวี่ชื่อเจียกับคนอื่นๆก็ได้พากันไปเปิดใช้อาคมป้องกันซึ่งจะมองเห็นม่านพลังต่างๆปรากฏออกมาและห้อมล้อมเมืองหลิงเฉิงเอาไว้ทันทีซึ่งทำให้เหมือนกับว่าเมืองหลิงเฉิงนั้นถูกห้อมล้อมด้วยฟองสบู่หลากสี ทีคิดอะไรตื้นๆจี้เขียนเหยียอนั้นได้ศึกษาเรื่องอาคมของหอการค้าใบหยกมาบ้างแล้วและเขาก็พอจะเดาได้ถึงการป้องกันของเมืองหลิงเฉิงและเมื่อเห็นว่าเมืองหลิงเฉิงนั้นห้อมล้อมด้วยอาคมต่างๆเช่นนี้แล้วก็คิดว่าคนของหอการค้าใบหยกนั้นคงคิดที่จะหดหัวอยู่ในนั้นแล้วจี้เขียนเหยียนก็ได้มีสีหน้าที่ดูถูกบนใบหน้าของเขา ภายใต้การสั่งการของเขาราชันเทพทั้งสี่อย่างช่างกวานฟูและจูหยวนคงก็ได้บินมุ่งหน้าไปยังเมืองหลิงเฉิงและถล่มใส่อาคมป้องกันทันที จูหยวนคงกับช่างกวานฟูนั้นได้พยายามอย่างเต็มที่ที่จะถล่มให้ราบแต่ไม่ว่าพวกเขาจะทำอย่างไรพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะทำลายอาคมป้องกันนี้ได้ภายในระยะเวลาสั้นๆซึ่งทำได้อย่างมากก็แค่ทำให้ม่านพลังสั่นไหวอย่างรุนแรงเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามคนในหอการค้าใบหยกในเมืองหลิงเฉิงนั้นกลับไม่กล้าที่จะผ่อนคลายลงเลยแม้แต่น้อยใบหน้าของสอวี่ชื่อเจียกับเจิ้งซานนั้นกลับตึงเครียดอย่างมาก เพราะพวกเขารู้ดีว่าถ้าหากจูหยวนคงกับคนอื่นๆพากันระดมพลังโจมตีใส่อาคมอย่างต่อเนื่องแล้วอาคมป้องกันของเมืองหลิงเฉิงนั้นก็คงไม่อาจที่จะต้านทานได้นานขนาดนั้นพวกเขานั้นต้องการที่จะเข้าไปในพื้นที่ปิดของเย่เย่เพื่อไปแจ้งข่าวแต่พวกเขาก็กลัวว่าเย่เย่นั้นกำลังอยู่ในช่วงสำคัญที่ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้แม้แต่น้อย ทุกคนมาวางแผนเผื่อสถานการณ์เลวร้ายกันเถอะหลังจากที่ละล้าละลังอยู่พักหนึ่งสอวี่ชื่อเจียก็ได้สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วจากนั้นเขาก็ได้พูดกับเหล่าคนของหอการค้าใบหยกที่อยู่ด้านหลังเขาอย่างจริงจัง รับทราบแม้ว่าหอการค้าใบหยกนั้นอยู่ในสภาวะเสี่ยงการล่มสลายและเหล่าคนของหอการค้าใบหยกก็ได้ฟื้นความมั่นใจและความกล้าของพวกเขากลับคืนมาเมื่อเห็นการตอบสนองสอวี่ชื่อเจีย คอรีนนนท์ในขณะที่พวกเขากำลังรอให้เย่เย่ออกมาจากในห้องนั้นก็ได้ทำการเตรียมการต่อสู้ด้วยสีหน้าที่จริงจังบนใบหน้าของพวกเขาในขณะ นั้นเองเดียวกันก็ได้มีเสียงคำรามที่น่ากลัวพลันดังมาจากน่านฟ้าของเมืองหลิงเฉิง ทุกคนก็ได้พากันเงยหน้าขึ้นไปและพบจี้เขียนเหยียอผู้ที่มองอยู่วงนอกเมื่อสักครู่นั้นในที่สุดก็เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว เมื่อเขาเห็นช่างกวันฟูกับจูหยวนคงและคนอื่นๆนั้นไม่สามารถทำลายอาคมได้หลังจากที่ผ่านไปพักใหญ่ๆแล้วเขาก็ได้มาโผล่เหนืออาคมป้องกันเมืองหลิงเฉิงนั้น แล้วซัดเข้าไปที่อาคมป้องกันอย่างรุนแรงตมมีเสียงกังวานดังขึ้นมาทันทีและอาคมที่อยู่ชั้นนอกสุดนั้นก็ได้พังลงหลังจากที่ถูกโจมตีอย่างรุนแรงด้วยพลังทั้งหมดของจี้เขียนเหยียอจนกลายเป็นประกายแสงและหายไปจากน่านฟ้า ไม่ว่าจะคนของหอการค้าใบหยกก็ดีหรือของหกสำนักใหญ่ที่อยู่นอกเมืองหลิงเฉิงก็ดีต่างก็สีหน้าเปลี่ยนสีในฉับพลัน แต่ทว่าคนของหอการค้าใบหยกนั้นมีสีหน้าสิ้นหวังในขณะที่คนของหกสำนักใหญ่นั้นมีสีหน้าที่เยือกเย็น ช้าก่อน ในขณะที่ทุกคนคิดว่าทั้งสองฝ่ายนั้นกำลังจะเผชิญหน้ากันแล้ว นั้นเองก็ได้มีเสียงตะโกนที่หนาวเย็นดังขึ้นมาจากบนท้องฟ้าที่อยู่ห่างออกไป นิ้ว ทันใดนั้นเองก็ได้มีเสียงตัดผ่านอากาศดังขึ้นมาและมีเงาสีดำปรากฏอยู่ด้านหลังของจี้เขียนเหยี่ยอ จูหยวนคงและคนอื่นๆ คนคนนี้สวมชุดเกราะสีดำและมีปีกอยู่ข้างหลัง ใบหน้าถูกปิดจนหมดเหลือทิ้งเอาไว้เพียงแค่ดวงตาโผล่ออกมา คนคนนั้นคือเย่เย่ที่แอบ ออกมาจากเมืองหลิงเฉิงอย่างเงียบๆแล้วปลอมตัวมาโผล่ที่นี่เพื่อที่จะได้ไม่ใช้คนในหอการค้าใบหยกนั้นสงสัย เขาจึงได้แกล้ง บอกไปว่าตัวเขาขอแยกตัวไปฝึกตามลำพังไม่ว่าใครก็ห้ามรบกวนเขาแต่แท้จริงแล้วในเวลานี้ตัวเขานั้นต้องการที่จะมาปรากฏตัวในฐานะผู้นำของอารามวิถีสวรรค์ซึ่งไม่ได้มาเพียงแค่เขาแต่ยังมีเหยียนลี่หยาง และพรรคพวกที่โผล่มาในสนามรบนี้เพื่อช่วยเย่เย่ในภาวะคับขันด้วยในเวลานี้เย่เย่ได้มาปรากฏตัวในฐานะผู้นำของอารามวิถีสวรรค์อย่างเปิดเผย ซึ่งเป็นผลมาจากการหารือร่วมกันของเย่เย่และเหยียนลี่หยาง ซึ่งเป้าหมายของพวกเขานั้นชัดเจนนั่นคือสังหารเขียนเหยียอเจ้าสำนักยุทธหงเพลิงลงเสียที่นี่ ดังนั้นในขณะที่จี้เขียนเหยี่ยอกำลังจะทำลายอาคมของเมืองหลิงเฉิง นั้นเย่เย่ก็ได้สวมชุดเกราะสวรรค์นภาทมิฬแล้วโผล่มาโจมตีจี้เขียนเหยี่ยอจากไกลๆและบุกเข้าโจมตีอย่างดุเดือดทันทีที่เขาปรากฏตัว โดยไม่จำเป็นต้องแนะนำตัวผู้คนทั้งหมดที่เห็นภาพนี้และสามารถเดาตัวตนที่แท้จริงๆของคนคนนี้ออกได้นั้นก็ได้พลันมีสีหน้าที่สดใสขึ้นมา หกสำนักใหญ่จับตัวคนของกองทัพอี้เหรินไปก่อน แล้วยังจะกล้าหกมาประกาศสงครามใหญ่อีกเรียกได้ว่าไม่เห็นแก่หน้าข้าที่เป็นผู้นำอารามวิถีสวรรค์ตั้งแต่ต้นยันจบชัด ในวันนี้มันถึงคราวที่ข้าจะต้องจัดการกับพวกเจ้าทุกคนแล้วไปสู่ปรภพกันเสียให้หมด หลังจากที่เย่เย่ปรากฏตัวในชุดของกองทัพอี้เหรินแล้ว เขาก็ได้ตะโกนไปยังงี้เขียนเหยียอและพรรคพวก แล้วจากนั้นก็ได้ปล่อยพลังออกจากฝ่ามือไปยังจี้เขียนเหยียอเป็นแสงสีม่วง โดยที่ไม่รออีกฝ่ายนั้นให้คำตอบหรืออธิบายอะไร ตูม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  แสงสีม่วงนั้นได้ปรากฏออกมาและส่องสว่างไปทั่วทั้งแผ่นดิน แม้ว่าพลังยุทธของจี้เขียนเหยี่ยอนั้นจะอยู่ในระดับราชันยุทธแต่เขาก็ยังต้องถอยร่นแล้วถอยร่นอีกเมื่อเจอการโจมตีด้วยแสงสีม่วง จำนวนมากนั้นแล้วทั้งตัวของเขาก็ได้กระแทกเข้ากับอาคมป้องกันของเมืองหลิงเฉิงเข้าอย่างจัง ตึง อาคมป้องกันที่ห้อมล้อมเมืองหลิงเฉิงนั้นก็ได้สั่นไหวอย่างรุนแรง แต่ในที่สุดก็ยังคงสภาพอยู่ได้ท่ามกลางสายตาที่เป็นกังวลของสอวี่ ชื่อเจียและคนอื่นๆ จี้เซียนเหยี่ยอเองก็ได้รีบลอยตัวสูงขึ้นมาแล้วมองไปที่เย่เย่ด้วยสายตาที่สง่าผ่าเผยอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน